การเก็บความเย็นนั้นเขาก็เคลมไว้ว่าสามารถเก็บได้นะครับตั้งแต่ 6 ชั่วโมงไปถึง 12 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ ผมหลังจากช่อง Rang A Day นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกระบอกน้ำเก็บความเย็นนะครับยี่ห้อ tyeso ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเอามาให้ดูกันทั้งหมดก็คือ 2 สี ก็คือสีฟ้าและก็สีม่วงที่อยู่ในมือผมนี้ ซึ่งกระบอกน้ำเก็บความเย็นตัวนี้นะครับผมก็มีขนาดตั้งแต่ 600 ml ไปถึง 1,200 ml การเก็บความเย็นนั้นเขาก็เคลมไว้ว่าสามารถเก็บได้นะครับตั้งแต่ 6 ชั่วโมงไปถึง 12 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ซึ่งผมก็เคยลองแล้วนะครับผมก็เก็บได้จริง แต่ว่าน้ำแข็งก็จะละลายไปบ้างเล็กน้อยแล้ว แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็ยังคงในรูปน้ำแข็งอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับตามที่เคลม ปกติแล้วแก้วเก็บความเย็นรุ่นเก่าๆทั่วไปที่เราเคยเห็นก็จะเป็นแค่ฝาปิดแล้วก็มีช่องสำหรับใส่หลอดใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะมีฝาปิดแล้วก็มีช่องใส่หลอดแถมหลอดมาให้มีหูหิ้วอีก หรือว่าถ้าเราไม่ชอบก็สามารถเอาหลอดจากร้านค้ามาจิ้มใส่ได้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันทีละจุดนะครับ เริ่มด้วยตัวนี้นะครับผม ฝาเขาเนี่ยเขาจะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็จะ มีช่อง เอาไว้ดูดนะครับกับหลอดที่เขาให้หลอดมา ซึ่งเป็นหลอดพลาสติกแข็งๆเนาะตัวนี้มีประโยชน์ยังไงก็คือเวลาที่ร้านเนี่ยให้น้ำแข็งมาแบบเต็มแก้ว หลอดพลาสติกอ่อนๆทั่วไปเนี่ยจะเจาะยาก เจาะลงไปเนี่ยจะยากมากเลยเนี่ยสังเกต ในกระบอกน้ำผมเนี่ยจะมีน้ำแข็งอยู่ ถ้าเป็นหลอดพลาสติกที่ไม่ได้แข็งมากเนี่ยจะเจาะลงไปยาก แต่ว่าหลอดที่เขาให้มาเนี่ยมันเจาะง่ายมากเลยดูนะ นี่ ตัวนี้มีประโยชน์มาก แล้วก็เขาจะ สามารถแยกหลอดตรงนี้ออกมาได้นะครับถ้าใครจะดูดจากหลอดก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิม เขาจะมีช่องตรงนี้อยู่สำหรับที่ลิงก์กันกับหลอดที่เราเสียบไปนะครับ ตัวนี้ตรงนี้เขาจะแกะขึ้นมาได้แบบนี้ แล้วก็จะมีที่ดูดออกมาแบบนี้ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบหลอดที่เขาเอามาให้นะครับ ก็สามารถดึงออกได้อย่างที่บอกไปตอนแรก ตัวนี้ผมจะไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าขี้เกียจล้างแค่นั้นเลยก็เก็บไว้ก่อน ต่อมาช่องที่2นะครับเขาจะมีช่องตรงนี้มาให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องที่สำหรับใส่หลอดจากร้านค้าก็เปิดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นช่องบริเวณตรงนี้เขาจะมีช่องให้เสียบหลอดจากร้านค้าเข้าไป เราก็เสียบหลอดเข้าไปได้เวลาไปซื้อน้ำ ถ้าเรายังไม่เสียบหลอดซื้อน้ำมาแล้วก็สามารถปิดไว้ได้มันจะ ดังแป๊กแบบนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะมีเกลียวไอเนี้ยดีมากเพราะว่าผมเคยใช้แก้วเก็บความเย็นที่เป็นฝาปิดแบบสุญญากาศ แล้วเวลาแก้วมันตกเคยตกอยู่รอบหนึ่งฝากระจายเลย อันนั้นคือใช้ไปสักพักเนี่ยตัวยางที่เป็นจุกให้มากับฝาสุญญากาศเนี่ยมันจะไม่อยู่ตัวเหมือนตอนแรกตกทีเนี่ยกระจาย แต่ว่าตัวเนี้ยถ้ามันมาเป็นแบบเกลียวแบบเนี้ยหายห่วงเลยว่ามันจะตกแล้วฝาจะกระเด็นหรือว่าน้ำจะหกอันเนี้ยยากมากๆ และที่สำคัญตัวเนี้ยเขาจะมีหูหิ้วมาให้เราถือง่ายเลย ไม่ว่าจะถืออะไรอยู่ไปจ่ายตลาดไปซื้อน้ำหรือซื้อกับข้าวเนี่ยคือหูหิ้วของเขาอ่ะได้ดีมาก ตัวแก้วเก็บความเย็นเนี่ยเขาจะไม่มีไอน้ำออกมาเกาะบริเวณรอบๆนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นผิวด้านให้เราจับถนัดมือ ด้านล่างเนี่ยเขาจะเว้าเข้าไปเพื่อที่ว่าจะให้เราสามารถจับได้ถนัดมือแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับข้างใน เขาจะเป็นสแตนเลสที่เก็บความเย็นได้ดีมาก อันนี้ผมซื้อ Amazon มาตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ตอนนี้ก็เวลาถ่ายทำเนี่ยก็เป็นเวลา4โมงแล้วเนี่ยตั้งแต่เช้าถึง4โมงนะครับยังเก็บความเย็นได้ดีมากเลย เดี๋ยวเราจะมาลอง test ว่าปิดฝาเกลียวไปแล้วเนี่ยมันจะไม่กระเฉาะหกจริงไหมเวลาที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าแก้วตก อันนี้ผมจะลองปิดตรงนี้ให้แน่นเลยนะ แล้วก็เท เนี่ยเห็นไหมจะไม่มีหยดน้ำลงมาเลย ข้อดีคือเวลาถ้าเราเอาฟองน้ำมาใส่เวลาวางมันจะไม่มีเสียงดัง มันจะเป็นเสียงแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่มันจะเสียงดังแบบนี้ ผมก็เลยเอาตัวฟองน้ำเนี่ยมาใส่ มันจะทำให้ลดเสียงแล้วก็ลดการกระแทก แล้วก็ช่วย save บริเวณด้านล่างของตัวแก้วด้วย ไม่ให้มันเป็นรอยง่าย ถ้าเราไม่ใส่ฟองน้ำอ่ะมันจะเป็นรอยง่าย ในส่วนของสีฟ้ากับสีม่วงไอ้นี่สีม่วงสวยมาก เพราะว่าเป็นสีม่วงแบบพาสเทล สีม่วงแบบอ่อนๆ ตัวนี้ใช้งานได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ก็แนะนำกันสำหรับใครที่ชอบดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ แล้วก็อยากจะให้น้ำแข็งเนี่ยอยู่ทั้งวัน เวลาแบบดื่มน้ำที่สั่งมาแล้วก็น้ำแข็งยังเหลือสามารถไปเติมน้ำกลับไปได้ใหม่ ก็นะครับสำหรับใครที่อยากได้แก้วเก็บความเย็น tyeso นะครับตัวนี้ก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดร้านไว้ที่ description นะครับผมคลิปต่อไปเราจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณครับ